สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาววนิสาประกอบดีค่ะ
ดิฉันนางสาวชลลดา สุมทองค่ะ
ค่ะ วันนี้เราจะมาทำขนมจีบกันค่ะ อุปกรณ์ก็มี หมูเด้งค่ะ เกี๊ยว แครอท แล้วก็วุ้นเส้นค่ะ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ใส่วุ้นเส้นลงไปในหมูเด้งค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ใส่แครอทลงไปค่ะ ค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ
ค่ะ เมื่อคนเข้ากันแล้วเรามาใส่เครื่องปรุงกันเลยค่ะ ใส่ชูรสค่ะ รสดีค่ะ ต่อด้วยน้ำมันหอยค่ะ
ค่ะหลังจากนั้นก็คนให้เข้ากันค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาห่อขนมจีบกันค่ะ นำน้ำมันจุ่มกับแผ่นเกี๊ยวค่ะ เพื่อให้เกี๊ยวติดกันค่ะ แล้วก็ใส่หมูเด้งลงไปในแผ่นเกี๊ยวค่ะ จับจีบตามใจชอบตามที่เราถนัดเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็จะเป็นออกมาแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ห่อขนมจีบเสร็จแล้วค่ะ หลังจากนี้เราก็เอาไปนึ่ง 30 นาทีค่ะ แล้วค่อยมาดูกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็เอาลงไปนึ่งแล้ว เรารออีก 30 นาที แล้วค่อยมาดูกันใหม่นะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็ครบ 30 นาทีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราจะเอาขึ้นมาใส่ถาดกันนะคะ ค่ะ วันนี้เราก็ได้ทำขนมจีบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
พวกเราขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ
มันเหมือน